Welcome one and all สวัสดีค่ะ อยู่กับปอฟอนะคะ แต่งหน้าหาเรื่อง EP นี้นะคะ เราอยากจะมาพูดถึงแบรนด์เครื่องสำอางของ Celebrity ท่านหนึ่ง ซึ่งก็คือ Lady Gaga เผื่อใครไม่รู้นะคะ Lady Gaga เขามีแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเองชื่อว่า HAUS LABS ซึ่งเรื่องนี้เราว่าเป็น case study ที่น่าสนใจมาก ก็เลยอยากจะมาพูดคุยกับทุกคนนะคะ แบรนด์ HAUS LABS เขาเปิดตัวครั้งแรกในปี 2019 แต่ตอนนั้นกระแสตอบรับเรียกได้ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะแบรนด์ไม่ค่อยถูกพูดถึง เหมือนจะมีแค่อินฟลูเอนเซอร์นะคะที่เขารีวิว แต่ว่ามันไม่ได้mass ในหมู่ลูกค้าทั่วไปอะจนกระทั่งปี 2022 นะคะ ทางแบรนด์เขาก็ได้มีการ rebrand และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเรียกได้ว่ากระแสแบรนด์นี้คือมาแรงมาก เครื่องสำอางหลายชิ้นของเขาก็คือเป็นไวรัลมากๆ รีวิวดีติดทั้ง Favorite of the Year ของอินฟลูเอนเซอร์หลายๆ คน และเครื่องสำอางหลาย ๆ ตัวก็ได้รับ Beauty Awards จากหลาย ๆ สาขานะคะ วันนี้เราก็อยากจะพาทุกคนมาลองดูทั้งขาลงและขาขึ้นของแบรนด์นี้กัน คือทาง HAUS LABS เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากตอนที่ Lady Gaga เป็นนักร้องใหม่ ๆ เลย คือถ้าทุกคนนึกถึง Lady Gaga ทุกคนจะนึกถึงความแบบว่าแฟนซี ความหลุดโลกเนาะ ความ fashionista makeup แน่น ๆ มีลุคแบบแปลกใหม่แปลกตามาเป็นที่พูดถึงกัน ซึ่งส่วนนี้นะคะเขาก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับ HAUS LABS เนี่ยในการที่อยากจะสนับสนุนความเป็นตัวเอง ความ unique ความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคน ถ่ายทอดถึงความเป็นศิลปะ ซึ่งย้อนกลับไปในวันที่ 17 กันยาปี 2019 นะคะ HAUS LABS ได้วางขายสินค้ากลุ่มแรก ซึ่งก็จะมีเป็น Shimmer Pigment แบบ Eyeshadow Shimmer อย่างเงี้ย มี Lip Liner แล้วก็ Lip Gloss ซึ่งสินค้าของเขาก็คือวางขายผ่านทางเว็บ Amazon เท่านั้น ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้หลาย ๆ คนไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ คือเหมือนตัว Amazon เองอะคือเขาอยากจะขยายกลุ่มตลาดเขามาจับเป็นพวกเครื่องสำอาง Beauty Skincare อะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่คนอเมริกันนะคะ เขามีทั้ง Sephora มีทั้ง Ulta Beauty อยู่แล้ว ซึ่งคนเขาก็จะนิยมซื้อเครื่องสำอางจาก 2 ร้านนี้กันไม่ว่าจะทั้งออฟไลน์ออนไลน์ เขาเลยรู้สึกว่าการที่ HAUS LABS เนี่ยวางขายผ่านทางเว็บ Amazon อย่างเดียวมันเป็นอะไรที่เข้าถึงได้ยาก ไม่ได้สะดวกต่อการช้อปปิ้งเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีหน้าร้าน ลูกค้าแบบอยากจะไปลอง test สีลองไป swatch ดู formula อย่างเงี้ยมันก็ทำไม่ได้เนาะบวกกับหลาย ๆ คนเองเขาก็บอกว่าเขาผิดหวังในตัว HAUS LABS ค่อนข้างมาก คือพอบอกว่าเป็นแบรนด์ของ Lady Gaga เนาะด้วยชื่อเสียงของตัว Lady Gaga เอง ด้วยฐานะจำนวนเงินทุนที่เขามีอ่ะคือทุกคนก็คาดหวังไว้ค่อนข้างเยอะอะว่าแบรนด์นี้น่าจะ offer อะไรที่แปลกใหม่แบบว้าวมากๆ โดยความเป็นจริง Product ที่ออกมามันค่อนข้างน่าเบื่อแล้วก็ซ้ำกับสิ่งที่มีอยู่ในตลาดอยู่แล้วอะ packaging ธรรมดาสีดำล้วนทำจากพลาสติก คุณภาพไม่ได้ดีขนาดนั้น และมันก็เป็น packaging ที่หาได้ทั่วๆไปตามเว็บ retailer ต่างๆ คือจากที่เราไปดูรีวิวของอินฟลูเอนเซอร์ต่างประเทศหลายๆ คนอะตัว formula มันไม่ได้แย่นะ คือคนเขาก็แบบเออมันก็ดีแต่ถามว่าเขา impress มากไหมก็ไม่ขนาดนั้นเหมือนเขาเองก็มี Product จากแบรนด์อื่นๆ ที่เขาชอบมากกว่านี้อยู่แล้ว ใช้เป็นประจำอยู่แล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าหืม Product นี้เป็นสิ่งที่แบบทุกคนต้องมีทุกคนต้องลองเอาพูดง่ายๆ คือ first impression ของแบรนด์เนี่ย คือค่อนข้างจะน่าเบื่อไม่ว้าวแล้วหลังจากนั้นแบรนด์นี้เขาก็ค่อยๆเงียบหายไป fast forward มาที่ปี 2022 นะคะ ทางแบรนด์เขาก็มีประกาศออกมาว่าเขาจะมีการทำ rebrand ใหม่ มีการเปลี่ยนทั้ง brand image ทั้ง formula ทั้ง packaging คือเรียกได้ว่าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยอะรวมถึงมีการเพิ่มความเป็น clean beauty เข้าไปนะคะ ซึ่งจริงๆ สิ่งนี้มันก็เป็นเทรนด์ในวงการ beauty มาสักพักแล้วแหละ หลายๆ แบรนด์ตอนนี้เขาก็โฟกัสความเป็น clean beauty มากขึ้นบวกกับว่าตอนนี้ทางแบรนด์เขาก็มีวางขายที่ Sephora แล้วนะคะ ทั้งช่องทางออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ วางขายที่หน้าร้าน Sephora มากกว่า 500 สาขาทั่วทั้งอเมริกาแล้วก็แคนาดาเลย ซึ่งก็แน่นอนค่ะว่าแบรนด์นี้เขายังไม่เข้าไทยนะคะเผื่อใครสนใจตอนนี้ก็ต้อง pre มาก่อนเนาะ ในส่วนของแบรนด์ Image จากที่ตอนแรกเขาเน้นใช้เป็นสีดำนะคะ จะมีความ dark dark หน่อย ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนมาใช้เป็นโทนสีที่สว่างขึ้น เป็นสีขาวสีเทาอะไรเงี้ย packaging เองก็มีคุณภาพมากขึ้นหรูหราขึ้น คือดูออกเลยอะว่ามีการลงทุนมากขึ้น จากที่แต่ก่อนเขาใช้เป็น packaging สำเร็จรูปเนี้ย ตอนนี้เขาก็มีการ custom ใหม่ทั้งหมดเลย และอีกก้าวสำคัญของเขาเลยนะคะ ก็คือตัวรองพื้น คือรีวิวดีมากเป็นกระแสหนักมาก จนมันกลายมาเป็น hero product ของแบรนด์เลยอะหลายๆ คนก็ได้ยินชื่อเสียงของแบรนด์นี้มากขึ้น หลายคนก็หันมาสนใจแบรนด์นี้มากขึ้น มีการ perceive ว่าเอ้ยแบรนด์นี้คุณภาพดีนะ และตัวรองพื้นของเขาเองนะคะ ก็ได้รับรางวัลจาก Allure Beauty Awards ด้วย เป็น Best of Beauty Award ของปี 2023 นอกจากนี้นะคะ ทางแบรนด์เขาก็ยังมีการ active มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในช่องทางของโซเชียลมีเดียเอง หรือว่า Product Line ของเขาจากที่แต่ก่อนเขาก็จะมีแค่ Eyeshadow Lip Liner แล้วก็ Lip Gloss แล้วเขาก็หายไปเลยอะตอนนี้เขาก็มีการออก Product ใหม่ๆ มาแบบเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Base Makeup Color Makeup Eye Makeup Lip Makeup คือเรียกได้ว่าทุกคนสามารถใช้เครื่องสำอางของ HAUS LABS แต่งได้ทั้งหน้าแล้วอะลูกค้าเองก็มีตัวเลือกมากขึ้น มีเฉดสีให้เลือกมากขึ้น บวกกับว่า packaging เขานะคะ ก็มีความ colorful มากขึ้นด้วย เรียกได้ว่าเป็นเหมือนแบรนด์ใหม่เลยอะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ image packaging คุณภาพ เฉดสี คือทุกอย่างแบบโละใหม่หมด แถมยังเพิ่มช่องทางการขายลูกค้าก็เข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น แล้วเหมือน Lady Gaga เองเขาก็ลงมาทำแบรนด์นี้จริงจังมากขึ้น โปรโมทมากขึ้นเนาะ แบบด้วยชื่อเสียงเขาอะเหมือนมันก็ยิ่งดันให้ทุกอย่างแบบดีขึ้นไปอีกอะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มาแรงและน่าจับตามองมากๆ ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงนะคะ เขาจะอยู่กันมา 7 ปีแล้วนะ จริงๆอะคือมีเซเลบริตี้หลายคนมากเลยนะ ที่เขาหันมาทำแบรนด์ของตัวเองอะอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้จักก็ Fenty Beauty ของ Rihanna หรือว่า Rare Beauty ของ Selena Gomez นะคะ หรือ OG เลยก็ Kylie Cosmetics ของ Kylie Jenner แต่ตั้งแต่ที่กระแส Beauty มันมาแรงมากๆ คือเหมือนเซเลบริตี้หลายคนเขาก็หันมาจับทางธุรกิจตรงเนี้ย อย่าง Hailey Bieber เองก็มีออกเป็นสกินแคร์แบรนด์มาชื่อว่า Rhode มีแบรนด์ About Face มี Makeup by Mario Patrick Ta ต่างๆ จนหลังๆมาเนี้ยพอเซเลบริตี้คนไหนเขาประกาศออกมาว่าเขาทำแบรนด์นะคะ กระแสตอบรับมันก็เริ่มแบบ อีกแล้วเหรอ another brand from celebrity another cash grab ซึ่งเราว่า HAUS LABS เองอะเขาก็เคยอยู่ในจุดนั้นนะ ที่คนเขารู้สึกว่า it's just another brand ของ celebrity อะแบบ you ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก you ไม่ต้องอินกับเครื่องสำอางขนาดนั้น You อาจจะไม่ได้มี passion จริงๆ แต่เหมือนแค่แบบเอาชื่อไปแปะไว้ที่สินค้า แล้วก็มาขายกลุ่มแฟนคลับเนี้ย เหมือนบางคนเขาแบบว่าไม่ได้รู้ไม่ได้เข้าใจด้วยซ้ำว่าไอสิ่งที่เขาผลิตออกมามันคืออะไรอะเหมือนว่าแบบ เอ้ย ฉันอยากทำลิปสติกก็สั่งให้แลบผลิต ติดโลโก้แบรนด์ตัวเองถ่ายรูปโปรโมทลงโซเชียลอะไรเงี้ยจบ ซึ่งเอาจริงก็ต้องยอมรับเลยนะว่าหลายๆ คนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอะไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เอง ดารา นักร้องเซเลบก็คือที่ผ่านมามันก็มีตัวอย่างแบบนั้นให้เห็นจริงๆอะเนาะ มันก็ไม่แปลกหรอกที่หลายๆ คนอาจจะตั้งแง่ไว้ก่อนว่าแบบเฮ้ย cash grab หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้เราว่าสำหรับ HAUS LABS เองอะคือเหมือนเขาอยู่ในช่วงที่พิสูจน์ตัวเองอะว่า เอ้ย ฉันไม่ได้มาเล่นๆนะ ฉันไม่ได้แค่แบบมาทำเงินแป๊บๆแล้วก็ไปอะไรเงี้ย แต่ว่าฉันลงทุนกับมันจริง ๆ ซึ่งจริงๆ สิ่งนี้มันสำคัญมากเลยนะ ว่าแบรนด์มันจะคงอยู่ต่อไปได้นานแค่ไหนอะคือมันก็ขึ้นอยู่กับจุดนี้แหละ คือต่อให้ you จะมีชื่อเสียงดังแค่ไหน มีแฟนคลับมากน้อยแค่ไหนอะคือสมมติว่า you ทำแบรนด์มาเงี้ย แรกๆกระแสตอบรับมันก็อาจจะดีมากน้อยยิ่งคนที่มีฐานแฟนคลับเยอะๆอะแต่ถ้าคุณภาพของสินค้ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นจริง ๆ จนแบบว่าสามารถดึงดูดคนทั่วไปให้มาซื้อได้ สุดท้ายแล้วแบรนด์นั้นมันก็จะเจ๊ง ยิ่งถ้าเซเลบริตี้คนไหนนะคะ เอาตัวเองไปยึดติดให้แบบเป็นภาพจำของแบรนด์นั้นมากๆอะโอกาสที่มันจะแบบอยู่รอดแบบยั่งยืนมันก็จะยิ่งน้อยนะ เพราะเหมือนแบบถ้าไม่มีเซเลบริตี้คนนั้นอะแบรนด์แบรนด์นั้นก็จะอยู่ไม่ได้ เราเลยมองว่า HAUS LABS เองอะตอนนี้เขาก็กำลังก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง จากที่ตอนแรกทุกคนอาจจะรู้จักแบรนด์นี้ในฐานะแบรนด์ของ Lady Gaga แต่ตอนนี้ด้วยชื่อเสียงด้วยรีวิวด้วยคุณภาพอะหลาย ๆ คนที่ก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า Lady Gaga คือใคร หรือว่าอาจจะไม่รู้ว่าแบรนด์นี้คือแบรนด์ของ Lady Gaga เขาก็เริ่มหันมาสนใจแบรนด์นี้มากขึ้น ลองซื้อสินค้าต่างๆ ของแบรนด์นี้มาใช้ดู ยิ่งถ้าพอใช้ดีอะคนมันก็จะยิ่งรู้สึกแบบแบรนด์นี้เป็นอีกหนึ่ง stable brand ของเขาอะเนี่ยทุกคนอย่างไฮไลท์อันเนี้ยก็เป็นของ HAUS LABS นะ คือเป็น product เดียวของ HAUS LABS ที่เรามีเลย คือทุกคนดู packaging packaging สวยนะ คุณภาพดีแล้วก็ฝาเปิดปิดเนี้ยมันเป็น magnet ด้านในเขาก็มีสกรีนโลโก้เป็นตัว H ด้วย ตัว formula เองก็ดีนะ คือมันเป็นไฮไลท์ที่ไม่ได้มีความเป็นฝุ่นเป็นผงเป็นแป้งอะแล้วมันวาวกลืนไปกับผิวมากๆ คือให้ finish แบบ wet look เนี่ยคือต่อให้เราไม่ได้รู้ว่า Lady Gaga คือใครแต่สมมติว่าเราลองใช้ไฮไลท์ตัวนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยชอบ เราลองรองพื้นลอง blush ลองลิปเรารู้สึกว่าทุก product ของแบรนด์เนี้ยมันดีแล้วก็จะแบบแบรนด์นี้มันก็จะเริ่มเข้ามาอยู่ในจิตใจของเราอะนึกออกไหมและยิ่งถ้ามีลูกค้าหลายคนที่คิดแบบนี้มากขึ้นอะในอนาคตต่อให้ไม่ได้มี Lady Gaga แบรนด์นี้ก็จะยังคงอยู่ต่อไป อันนี้ก็เป็น journey คร่าวๆของแบรนด์นี้นะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก จากตอนแรกที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แบรนด์ Lady Gaga เชียวนะคือยังไงมันก็ต้องสำเร็จหรือเปล่า ยังไงมันก็ต้องขายดียังไงมันก็ต้องดังอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่ทุกวันนี้คือแบรนด์แบบเกลื่อนตลาดมากๆ ผู้บริโภคเองเขาก็มีตัวเลือกให้เลือกมากขึ้น เพราะฉะนั้นด้วยชื่อเสียงของเจ้าของแบรนด์อะอาจจะทำให้คนหันมาสนใจแบรนด์ในวินาทีแรก แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นที่ตัวแบรนด์ที่ตัวคุณภาพสินค้าเองที่จะเป็นตัวตัดสินว่าในระยะยาวลูกค้าจะกลับมาซื้อมากน้อยแค่ไหน และแบรนด์นี้มันจะอยู่ไปได้ตลอดจริงๆไหม และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ HAUS LABS by Lady Gaga นะคะ และ Finish Look ในวันนี้ก็คือมีความสายฝอให้เข้ากับเรื่องราวหนึ่ง คือหลังๆมาเราไม่ได้แทบแต่งสายฝอเลยอะตั้งแต่ที่เราแบบไปอินกับ cool tone makeup สไตล์เกาหลีอะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยถือโอกาสเอาสายฝอกลับมาแต่งในช่องเรากัน ทุกคนชอบวิดีโอสไตล์นี้หรือเปล่า หรือว่าอยากให้เราทำเกี่ยวกับแบรนด์ไหนอีกก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ